ลีน่าจังเล่าความสัมพันธ์ถึงพิ้งกี้ สาวิการู้จักมาตั้งแต่ยังเล็กจากกรณีแชร์ลูกโซ่ forex ทรี ดี ที่ดาราคนดังหลายคนมีทั้งชื่อเป็นจำเลยและผู้เสียหายหนึ่งในนั้นคือนักแสดงสาวชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยพิ้งกี้ สาวิกาที่ถูกรวบตัวค้านการประกันตัวชั่วคราวต้องนอนเรือนจำพร้อมคุณแม่ท่ามกลางหลายคนทราบข่าวก็ตกใจไม่น้อยติดตามความคืบหน้าของคดีนี้อยู่เรื่อยๆล่าสุดลีน่าจังได้ออกมาพูดถึงประเด็นพิ้งกี้ที่บอกว่าพิ้งกี้น่าสงสารนางได้ผัวดีนะแต่นางอย่ายอมทิ้งสินสอดสามร้อยล้านเพื่อให้ชีวิตตัวเองมีอิสระชีวิตอาภัพอดีตสามีเขาเคยเตือนนะคนรวยนะนั่นที่หย่าเป็นหมื่นล้านเลยบอกว่าถ้าใช้ชีวิตแบบนี้บั้นท้ายจะหมดก็จริงอะแม่รู้จักพิ้งกี้ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดอะแม่จ้างงานนาง ห้าหมื่น บาทมาออกอีเวนท์ที่แม่จัดที่ประตูน้ำตอนนั้นนางยังเด็กอยู่บางคนบอกเอาข่าวพิ้งกี้มากลบข่าวการเมืองไม่จริงหรอกนี่มันอัยการสั่งฟ้องใช้เวลาตั้งเป็นปีเขาฟ้องชุดแรกไปแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ